โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมาต่อกันใน อี พี สี่ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงชีวิตตามติดรอดอนั่นเอง อี พี สี่ นี่ก็จะเป็นตอนเช้าเขาก็จะเป็นซ้อมพิธีประดับยศและตอนบ่ายเขาก็ต้องประดับยศให้เอ่อให้นายหมูนะท่านผู้ชมให้หัวหน้ากองร้อยให้นู่นให้นั่นให้นี่ วันนี้ไม่มีอะไรหรอกซ้อมพิธีเฉยๆแต่เราก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนนั้นเพราะว่าเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์ในตอนซ้อมพิธีนะท่านผู้ชม เราก็ไปนั่งเออเอออยู่กับเขานั่นแหละก็ซ้อมพิธีประดับยศนั่นนู่นนี่ทำตามเขาคำสั่งของเขา และพอสุดท้าย อืม แล้วก็มาตอนบ่ายมันก็จะเป็นพิธีประดับยศ เขาก็เรียกคนที่ได้ประดับยศตามรายชื่อ มันก็จะมีเอ่ออะไรเอ่อเอ่อเขาจะเรียกว่าเออท่าทางการประดับยศก็จะขึ้นวันทายาหัตถ์แล้วก็เขาก็จะประดับยศแตะที่เอ่อบ่าไหล่ของเรานะท่านผู้ชม แต่ว่าเราไม่ได้น้ำเขาหรอกเพราะเราเอออ่าไม่ให้ออยไม่ใช่ เราไม่ใช่โรงเรียนเจ้าภาพนะท่านผู้ชม ไม่ใช่นะท่านผู้ชมเราพูดผิด เราไม่ใช่นายหมู่หรือว่าหัวหน้ากองพันหัวหน้ากองร้อยนะท่านผู้ชมก็ขอกราบขออภัยในความพูดผิดนะท่านผู้ชมพอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ๋อเราก็จะเตรียมตัวขึ้นรถกลับบ้านนะท่านผู้ชมกลับบ้านกันเลยนี่ยูฮูแล้วก็บรรยากาศอยู่บนรถแล้วนะท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องขอย้อนกลับไปก่อนที่เราจะกลับบ้านหน่อยนะท่านผู้ชม เราลืมพูดตอนที่เราเดินทางมาแล้วก็เดินทางมากับพระมารดาอีกเช่นเคย โดยการจะนั่งรถเอ่อมอเตอร์ไซค์โค้งมานะท่านผู้ชม ก็มาถึงโรงเรียนประมาณเอ่อหกโมงตรงพอดีนะท่านผู้ชมรีบๆหน่อยโอ้ยูฮูเดี๋ยวจะมาเล่าต่อ อี พี ห้านะท่านผู้ชมบ๊ายบาย